เป็นคนบ่ขยัน ขี้เกียจการงาน จักสิแข็งแรงไปหยังเนาะ บ่มีประโยชน์ บ่ต่างจากคนพิการ คนที่มีความรู้จำสัญญาหลาย จบปริญญา แต่ว่าบ่อาจสามารถนำความรู้ตัวนั้นออกมาสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น ให้แก่ตนได้ มันก็บ่ต่างจากคนบ่รู้หยัง คนที่เอาแต่ท่องบนสวดคำสอนของพุทธเจ้า แต่ว่าบ่เคยปฏิบัติเข้าถึงความจริงได้ ความรู้นั้นก็บ่เห็นว่าสิมีประโยชน์หยังแก่ตน แล้วก็บ่มีประโยชน์แก่ผู้อื่นพร้อม ถ้าบ่มีประโยชน์แก่ตน แล้วก็บ่มีประโยชน์แก่ผู้อื่นเด้ นั่นแหละ เศรษฐี มหาเศรษฐี ขี้ตระหนี่ <coughs> แต่ว่าบ่ฮู้จักแบ่งปัน บ่จักให้ทาน บ่จักกระจาย ช่วยเหลือจั่งซี้ เศรษฐีนั่น หรือว่าสมบัติของเขาทั้งหลายเหล่านั้น ก็บ่เห็นว่าสิมีประโยชน์อิหยังเลยกับผู้คนนะ แม้กระทั่งตนเอง บ่ธรรมดาเด้ เป็นเศรษฐีในเมืองคน แต่ว่าเป็นยากจนที่สุดในเมืองผี อยู่ธรรมดา แหละ คนที่บ่เคยอ่อนน้อมถ่อมตนให้ไผ แต่ว่าเข้าใจว่าตัวเจ้าของนั่นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นคนมีความรู้ เป็นคนแข็งแรง เป็นคนมีความสามารถ แต่ว่านั่นเป็นแค่ความคิด แต่ว่าบ่เป็นความจริง เทียบหลายๆอย่างว่า แข็งแรงไปหยัง แข็งแรงในเมื่อบ่ทำงาน ก็บ่ต่างจากคนพิการ สู้คนพิการที่มีใจดิ้นรนบ่ได้นะ จั่งซั้น เศรษฐีขี้ตระหนี่จั่งซี้ ก็หาบ่ได้ ในทั้งชีวิตนี้ของเขาเนี่ย บ่มีประโยชน์หยังเลยนะ คนที่เอาแค่ว่าท่องบนทรงจำคำสอนพุทธเจ้า แต่ว่าเอาไปดูถูกบุคคลผู้อื่น เป็นโทษ เป็นโทษกับตนเอง บ่ได้เป็นโทษแก่ไผเด้ หลายๆอย่างที่พวกเฮาต้องนำเข้ามาเปรียบมาเทียบตัวเอง คนที่บ่เคยให้ทาน คนที่บ่เคยซ่อยเหลือผู้อื่น โดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทน สิบ่มีวันเข้าใจคำว่าปล่อยวาง สิบ่มีวันเข้าใจเลย คนที่ซ่อยเหลือผู้อื่น หรือว่าแม้เข้าใจว่าเจ้าของทานก็ซ่าง แต่ว่ามุ่งหวังปรารถนาในความอยากได้และอยากเป็น คนผู้นั้นก็บ่เข้าใจคำว่าปล่อยวางคือกัน มีแต่ว่าทำเพื่อเฮ็ดสิ่งหนึ่งเพื่อสิ่งหนึ่ง เรียกว่าลงทุนน้อยอยากได้ของหลาย คือที่พวกเฮาที่เคยเป็นมาแล้วนั่นน่ะ หวังผลในทาน มีจิตผูกพันในทาน มีจิตผูกพันในผลที่เจ้าของให้ไปแล้ว แต่ว่าเข้าใจว่าเจ้าของนั่นทำบุญทำทาน แต่ที่ไหนได้บ่แม่นนะ ลงทุนน้อยอยากได้ของหลาย ทาน 100 เอาไปแลกสวรรค์วิมาน เอาไปแลกบ้านใหญ่หลังโต เอาไปแลกความเป็นเศรษฐี เอาไปแลกบริวาร ธรรมดาบ่ แต่ว่าเข้าใจว่าเจ้าของให้ทาน ที่จริงบ่แม่นนะ นั่นแหละจึงบอกว่าแต่ละคนที่บ่เคยเสียสละให้ผู้อื่นได้โดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทนนั่นน่ะ บ่เข้าใจคำว่าปล่อยวาง บ่เข้าใจแน่นอนล่ะ <coughs> ธรรมะทั้งเบิดมารวมลงมาตรงที่ว่าพวกเฮาปฏิบัติแบบใดก็ซ่าง ละอารมณ์ รู้ให้มันทันอารมณ์เด้อ อารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความพอใจกับบ่พอใจนี่ ความยินดีกับความยินร้ายนี่ สองอย่างนี่ละพาสัตว์เกิด เฮายินดีได้ ยินดีในการทำบุญทำทาน แล้วก็มีความหวังและปรารถนาไปเกิดในสวรรค์วิมาน ก็บ่ทันได้พ้นคือเก่า แม้นผู้บ่ยินดีอิหยังก็แล้วแต่ แต่ไปสู่อบายภูมิก็บ่พ้นคือเก่า <coughs> คือคนขี้ถี่ ชีวิตของเขาบางทีเขาบ่เข้าใจ คนขี้ถี่ คนที่มีนา หรือมีสวนบักม่วง เห็นคนไปลักบักม่วงแค่ด้ามหน่วยนี่ ทั้งชีวิตเขานั้นในขณะนั้นเขาสิเอาแลกอารมณ์นั้น แลกอารมณ์โกรธ บักม่วงนั้นมีค่ายิ่งกว่าชีวิตของเขา บักม่วงนั้นมีค่ายิ่งกว่าจิตวิญญาณของเขาอีก เขาก็เลยเฝ้าแบบด่าสาปแช่ง นำเอาผิดเอาโทษ ปรับไหม ใส่ให้มันได้สมกับอารมณ์กู ชีวิตของเขาของคนผู้นั้นเปรียบแล้วส่ำบักม่วงหน่วยหนึ่ง นั่นแหละ ถ้าเขาตายในตอนนั้นไปเลยนรก นี่แหม ก็เลยว่ามันเป็นแนวใดคนนี่บ่เคยให้ทาน ก็เลยบ่รู้จักการเสียสละ เป็นจั่งซั้น เลยบ่มีมิตร บ่มีสหาย บ่มีหมู่พวก เลยบ่มีคนที่มีความจริงใจกับตัวเอง เพราะตัวเองก็บ่เคยให้ใจกับไผ <coughs> เป็นความจริงเด้ แนวนี้หลายอย่างอยู่เด้ เขามาลักบักฮุ่งน้อยป้อหน่วยเดียวเท่านั้นแหละ โอ้ย สาปแช่ง แจ้งความผู้ใหญ่บ้านขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้าน ปรับไหมเท่านั้นร้อย เท่านี้ร้อย มันเว้า แค่เฮาอัน แค่บอกว่า โอ้ย ส่ำนั้นหนึ่ง คือบ่ให้เขาไปกินซา ภาษาเด็กน้อยมาจักหยัง ฮ้องขึ้นบักดังหมดเด้ ว่าธรรมดาเด้ เฮาไปเตือนสติซื่อๆ เด้ ฮ้องขึ้นมันปลูก มึงมีปัญญาปลูกกินเองบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ ตาดูนตาแดงเขาย่างเข้าไปกลับไปฮอดเตียง หัวใจวายซอกตายซ้ำ มีค่าแค่บักฮุ่งป้อหน่วยเดียวนั่นแหละ บักฮุ่งหลอดไหม รู้จักบักฮุ่งบ่พวกมัน มันมะละกอหลอด <laughs> พวกคนไทยนั่นนะ รู้จักว่าล่ะ <coughs> นั่นแหละ เขามีค่าส่ำนั้นเด้ เบิดชีวิตของเขาแต่เกิดมาเท่านั้น ตรงคนที่ตายโดยอารมณ์นั้นคิดว่ามันสิไปไสล่ะ โอ้ เบิดชีวิต เบิดชีวะของเขาสืบต่อไปด้วยลงไปหาแค่อบายภูมินี่เอง เบิ่งให้มันธรรมดาเด้อ นั่นแหละ จั่งว่าเบิดชีวิตเขามีเท่านั้น คนหวงบักม่วง คนหวงนา บ่อยากให้ผู้ใดไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หวงสระหวงน้ำ หวงต้นไม้ หวงฮอดฮ่มเด้ มันธรรมดาเด้ เหยียบคันนากูจั่งซั้นจั่งซี้ มีเบิดเด้ เบิดชีวิตนั่นเอาไปแลกแค่แนวจั่งซั้นน่ะ นั่นแหละ แต่ว่าพวกเฮาเกิดมาพอแล้ว พุทธศาสนาพอแล้ว หนทางเดินของผู้รู้ ให้มันรู้ทันอารมณ์ ให้มันรู้ทันสิ่งใดเป็นโทษ สิ่งใดเป็นประโยชน์ แล้วให้มันรู้ทัน อย่าให้อารมณ์เกิด อารมณ์ใดก็ซ่างอย่ามันเกิด นั่นแหละ อย่าเอาเบิดชีวิตนั่นสิเอามารวมลงแค่ว่าโมโห แล้วตายไปกับความโมโห โลภ บ่พอใจ หวงสิ่งหวงของ เห็นบ่ หวงสิ่งหวงของ แค่หมากม่วงหน่วยหนึ่งก็สามารถที่คนลงนรกได้ แค่เขาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามนาก็ไปลงนรกได้ มันธรรมดา บักฮุ่งหลอดแนวเดียวเนี่ย อยู่ในอเวจีตั้งโดนตั้งนานเป็นกัป มันบ่ธรรมดาเด้ และพวกเฮาได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังแนวจั่งซี้นะ ทานหยังกะซ่างเด้อบัดนี้ บ่ต้องไปหวังผลในทาน จะมีจิตผูกพันในทาน จะไปหวังมีจิตผูกพันในผลว่าสิได้แบบนั้นสิได้แบบนี้ บ่นอ ลำพึงลำพันลำลีลำไรไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ความคิดเป็นการก่อเกิดอารมณ์ ความคิดก่อเกิดภาพวาด มโน นึกภาพวาดไป วิญญาณเกิดความรู้สึกนะ พอใจและบ่พอใจ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิตัดบ่ให้มันคิดได้นี่นะ ก็เลยเอาลมหายใจมาเป็นเครื่องตัด มาเป็นสะพาน มาเป็นที่ลำเลียง มาเป็นเครื่องล่อ บ่ให้เกิดก่อความคิด นิพพานที่จริงบ่ยาก ผู้ใดอยู่ในลมหายใจได้ บ่มีความคิดเข้าไปปรุง เข้าไปปนอยู่ในหั้นนิดเดียวมันก็เป็นแล้ว ได้ก็ได้ตอนตาย เป็นก็เป็น เอ้ย บ่แม่น ได้ก็ได้ตอนเป็น เห็นก็เห็นตอนเป็นนี่เด้ คำว่าเห็นนี่ใส่ความรู้สึกเห็น ใจว่าล่ะ บ่แม่นตาเห็น อย่าลืม ภพอันเป็นนรกก็เกิดขึ้นในขณะที่มีชีวิตอยู่นี่ โมโหนี่แหม สูนขึ้นบักแฮง อาศัยหมากม่วงหน่วยหนึ่ง อาศัยหมากฮุ่งน้อยหน่วยหนึ่ง อาศัยหมากพริก อาศัยหมากถั่ว ไปแค่เขาไปลักไปหยิบกินดำหน่วยเดียวนี่ อารมณ์มันโมโหวือวือขึ้น นี่แหม อารมณ์โมโหขึ้น นี่ภพเกิดตอนนี้เด้ เกิดตอนเป็นๆนี่เด้ บ่ได้เกิดตอนตายเด้ ตายในตอนนั้นก็ไปเลยเด้เนี่ย สวรรค์ก็คือกัน ก็เห็นตอนเป็นๆนี่แหละ ปลื้มใจได้ถวายผ้า อาบน้ำฝน หรือว่าได้ถวายของ หรือว่าได้ใส่บาตร ปลื้มใจ เนี่ย ในขณะนั้นเกิดอาการปีติขนพองสยองเกล้าเกิดขึ้น ตายตอนนั้นก็ไปสวรรค์ นั่นไหม เนี่ย เรียกว่า นิรยคติภพ ก็คืออารมณ์ความรู้สึกที่บ่พอใจ โกรธเกรี้ยวอย่างรุนแรง โดยอาศัยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น แต่จั่งเช่นหวง หวงบักถั่ว หวงบักฮุ่ง หวงบักขาม จั่งซี้แหม อาศัยตัวนี้เป็นเครื่องก่อเกิดแห่งความคิด เกิดอารมณ์นี่ อย่าลืมว่าภพก็เกิดตอนนี้เฮาเป็นๆ บ่ว่าสิเป็นอบายภพคือนรกนี่ บ่ว่าสิเป็นสวรรค์สุคติภพ ก็คือตอนเฮาเป็นๆ นี่เด้ บ่ว่าสินิพพานก็คือกันเด้บัดนี้ นี่แหม แค่อันใดอันหนึ่งเกิดขึ้นกระทบกระทั่งแล้ว บ่มีความคิดความนึกปรุงแต่งให้มันได้เป็นทางใดเลยนี่แหม มันก็เป็นตอนเป็นๆ นี่เด้ มันบ่แม่นไปตายเด้ บ่แม่นไปเห็นตอนตายเด้ ตอนนี้ ในขณะนี้ นิพพานขณะนี้ นรกก็ในขณะนี้ สวรรค์ก็ในขณะนี้ นิพพานก็ในขณะนี้เด้ เพียงแต่เรื่องใดเกิดขึ้นก็ซ่าง แค่บ่นำเข้ามาคิดมานึกนี่ มันจบแล้วเด้ อาศัยลมหายใจล่ะเป็นเครื่องเกาะไว้ซะก่อน ง่ายสุดแล้ว บ่มีอิหยังสิง่ายกว่านี้อีก <coughs> คือจั่งเฮาเห็นหยังก็ซ่าง เห็นโดยบ่คิดบ่นึกมัน ถ้าเฮาบ่ฝึกนั่นเฮาบ่รู้จักดอก คนเฮานี่เห็นหยังคือนึกเบิด เห็นแล้ว อุ้ย อันนั้นคืองามแท้ อันนี้คือขี้ร้ายแท้ โลดบักนั่นอีนี่ ก็บ่ว่าบุคคลสัตว์สิ่งของ แม้กระทั่งอากาศ แม้กระทั่งดินฟ้า เห็นบ่ล่ะ มันอยู่ซื่อๆ ของมัน เฮาก็ไปปรุงแต่งขึ้นมา ฮ้อนแม่มึงแท้ หนาวแม่มึงแท้เนาะ นั่นแหละ มันบ่ฮู้จัก <coughs> ขนาดฟ้ายังถูกด่า เพราะว่าเฮาบ่ทันอารมณ์ ฮู้จักบ่ล่ะ เป็นจั่งซั้น และวิธีระงับดับภพดับชาติทั้งหลายแหล่นี่ ก็คืออยู่ในลมหายใจเฮานั่นแหละ ในขณะใดที่เฮารู้ในลมเข้า รู้ในลมออก บ่ได้มีอิหยังเข้าไปปนเปื้อนเลยเด้ บ่มีเลย เห็นไหม นั่นแหละนิพพานก็เป็นจั่งซั้นแหละ พวกเฮานั่นน่ะ ได้ยินได้ฟังมามากแล้วแหละ คำว่าปัญญาแปลว่าความรอบรู้ในกองสังขาร แต่ว่ามันละตรงนั้นได้บ่ล่ะ ขนาดรู้และรู้ทั้งรู้นี่แหม คือคนที่ไปอ่านจดจำมา จำท่องจำได้หลายๆ แล้วเที่ยวเอาไปไว้ถากถางแต่ผู้อื่น แต่ว่าบ่ได้รู้อารมณ์ตัวเอง เข้าใจว่าตัวของเป็นผู้รู้ เห็นบ่ล่ะ นี่แหละจั่งซั้นแหละ คือสมบัติของคนขี้ตระหนี่ถี่เหนียว แต่ว่าหาญาติสนิทมิตรสหายในความจริงใจก็บ่มี ก็บ่ได้นี่แหม และคือคนที่มีความรู้ ไปจบปริญญาตรีโทเอกมาแล้ว ก็นอนขี้คร้าน บ่มีการบ่มีงานทำอยู่นั่น อาศัยตัวของบ่ได้นี่แหม และ <coughs> คือนิทานเส้นอยู่เรื่องหนึ่ง เพิ่นนั่นไปเรียนอยู่ในกตักกศิลา จบหลักสูตรเรียนแล้ว ย่างออกมาอยู่ สิได้ข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่ง มีลุงคนหนึ่งจัก 60 ปีนี่แหละ ลาวเป็นคนแกวเรือรับจ้างขายข้ามฟาก ถามนักศึกษาอันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นมีความรู้ ตั้งเป็นคนที่เกิดในตระกูลดีตระกูลสูง เกิดเป็นลูกเศรษฐี ได้มาเรียนกตักกศิลาอันนี้ เรียนจบหลักสูตรแล้วก็กลับบ้าน ก็ถามว่าลุง ลุงทำงานอันนี้มาแต่เพียงใด ทำงานอันนี้มาตั้งแต่เท่าที่จำความได้นั่นแหละ แล้วก็ถามคำถามอื่นๆ ที่เจ้าของไปเรียนมานะ ลุงก็ตอบบ่ได้ มิน่าล่ะจึงเป็นคนแกวเรือ ก็ตอบ ก็ถามอันอื่นไปอีก มิน่าล่ะจึงเป็นคนโง่ เนี่ย เวลาลุงบ่มีอยู่มีกิน สิเอาหยังกินซั่น ไปถาม หาปูหาปลา ปลูกหญ้าปลูกผัก หากินไปนำท่งนำท่านำไฮ่นำนา มิน่าล่ะจึงทุกข์ยากจนอยู่เพียงแต่นี้ หนึ่งเด้อเนี่ย อย่างสั้น มีแต่กระดูถูกกับดูถูก <coughs> ถ่ายมาลมพายุมันมา ฝนตกพายุใหญ่มา ก็เลยถามอันที่ท่านร่ำเรียนมาทั้งหลายนี่ สิซ่อยเหลือตัวเองได้บ่ หมายถึงลุงผู้นั้นเว้า คนแกวเรือเว้า ว่ายน้ำเป็นอยู่บ่ บอกว่าบ่ เอาละ บัดนี้ความรู้ที่ท่านเรียนมา ท่านจงเอาช่วยเหลือตัวเองเด้อ พายุมันมาติ คลื่นมันมาติ ลุงกระโดดเรือหนีติ จักบ่ล่ะ แล้วกระโดดเรือแล้วก็ลอยน้ำเป็น แล้วก็ข้ามฟากไป ว่าบักห่านั่นตายซ้ำ เห็นบ่ นั่นแหละ จะเข้าใจว่าเจ้าของฉลาดไผก็ดี นั่นแหละ ความรู้ที่ร่ำเรียนมาทั้งเบิด ถ้าบ่เอานำมาสร้างประโยชน์ เปรียบเสมือนดังคนบ่รู้ คนที่มีร่างกายแข็งแรง แต่ว่าบ่สร้างการงาน สร้างประโยชน์ให้แก่ตนและผู้อื่นได้ ก็จะสิแข็งแรงมาหยัง สู้คนป่วยบ่ได้ บ่ได้ไปเป็นโทษ บ่ได้เป็นลำบากต่อพ่อแม่ ให้เลี้ยงมาเนาะ นอนแอ่งแม่งอยู่คนอันพิการโลด ยังสิมีประโยชน์ยิ่งกว่าเจ้าของแข็งแรง เพราะว่าไปหาอยู่หากินผู้อื่นมาเลี้ยงมันเอง คนที่มีความรู้แล้วคอยไปถากถางผู้นั้นผู้นี้ สู้บ่รู้ซะดีกว่า แม่นบ่ล่ะ เฮาบอกเฮาบ่ต้องไปหาร่ำเรียนอิหยังสูงคือเขาดอก ดำนากินเองเป็น ปลูกผักกินเองเป็น นะ หาใส่เบ็ดใส่ก้างกินเองเป็น เอาละหน้า มันสิเก่งส่ำใดสาคนเนาะ นั่นแหละ นั่นว่าไปเทียบเอา อิหยังกะซ่าง แต่มันแค่หากินไปซ้ำตายเด้อ แล้วไปงึดผู้ใดหั่นรู้นั่นรู้นี่หรือรวยกะซ่าง มันบ่ป่วยบ่ รวยก็ป่วย เวลาคนที่มันฮักตายมันบ่ไห้บ่ มันก็ไห้คือกันนั่นแหละ นะ เป็นจั่งซั้น ยิ่งพวกรวยๆ นะ เวลาแบ่งสมบัติบ่ถืกใจมันฆ่ากันตายซ้ำ ในพ่อในแม่ในลูกในตระกูลมันเองนั่นแหละ ฉะนั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นดอกพวกเฮา ไหลรวมเข้ามาหาวิธีหยุดความคิดของตัวเองได้ก็แค่อาศัยลมหายใจนั่นแหละ บ่มีวิธีอันใดสิง่ายรวบรัดส่ำนี้อีกดอก นอกนั้นอ้อมเบิดนั่นแหละ อาศัยตัวนี้ หลายๆ อย่างที่ฝึกหัดปฏิบัติมา คือหมู่ภิกษุสามเณรเฮาที่ฝึกหัดมานี่ เห็นนั่นเห็นนี่ ละถิ่ม ละถิ่มแน่ อย่าเอานำมาคิด มันก็แค่นั้นแหละ ขนาดเห็นตาตรงๆ เป็นๆ นี่เด้นี่ ยังบ่ให้คิด ภาษาหยังกับฝันก็ยังบอกพวกนี้ นั่นภาษาฝันนะ เข้าใจคำว่าปัจจุบันบ่พวกเฮา ปัจจุบันคือลมเข้าออก จักว่าล่ะ สติคือลมเข้าออก ต้องบ่คิดนึกถึงสิ่งอื่นอีกเลย มีแต่ลมเข้าออกโลด ให้อยู่แค่นี้ ตายในลมหายใจนี่นะ มันบ่มาเกิดดอก มีแค่นี้ เอา พอละ